ณ ห้องประชุมหมายเลข สี่ศูนย์สอง ถึง สี่ศูนย์สาม ชั้น สี่ อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา คณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภา จัดการเสวนาทางวิชาการเรื่อง เทคโนโลยีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กับมิติความมั่นคงภายใต้บทเรียนคลาส โดยมีพลเอก สวัสดิ์ ทัศนา ประธานคณะกรรมาธิการเป็นประธานกล่าวเปิดงาน นายไชยยงค์ มณีรุ่งสกุล เลขานุการและโฆษกคณะกรรมาธิการกล่าวรายงาน โอกาสนี้พลเอก เกรียงไกร ศรีรักษ์ รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง เข้าร่วมงานเสวนา พร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภา คณะกรรมาธิการ อนุกรรมาธิการ ผู้ปฏิบัติงานให้แก่สมาชิกวุฒิสภา หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นักวิชาการ และสื่อมวลชนเข้าร่วมงาน พลเอก สวัสดิ์ ทัศนา ประธานคณะกรรมาธิการกล่าวว่า ภายใต้มิติของคลาส เทคโนโลยีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้กลายเป็นโอกาสและความท้าทายในการสร้างความพร้อม ด้านความมั่นคงของประเทศ โดยผลการเสวนาทางวิชาการในวันนี้ เป็นก้าวสำคัญที่จะได้แนวความคิด อันเป็นที่มาของข้อเสนอเชิงปฏิบัติ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมของการสร้างความพร้อม ด้านความมั่นคงของประเทศ